มาทำอะไรเนี่ย
ดูชื่อเจ้าหญิง
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ไหนดูสิเอาโชว์สิ โอ้โห หอมชอบไหมเนี่ย ลองใส่ดูดิ ใส่ได้เปล่า
ใจยังไง
ไหนใส่ให้น้าดูสิ พี่รัฐพอดีเลยอ่ะ โอ้โห เอาขึ้นไปใส่ให้แม่ให้แม่ดูสิ
ขอบคุณค่ะ
ไป ไปให้แม่ดูไป
บ๊ายบาย
ชอบไหม พี่รัฐลงมาอีกไหม
ชอบ แกล้งพี่รักต่อดีกว่า
ข้าวอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
ฮะ
ข้าวอยู่ไหน
ไม่รู้ค่ะครับ
ไหนไม่ลองใส่ให้ดูหน่อย
ผมจะกลับบ้านตัวเองผมจะขึ้นนอนแล้วครับ
เอามาทางนั้นน่ะน่าจะไปให้พี่น้ำฝน
ไม่ไม่ไม่ใส่ยังไงอ่ะใส่ข้างบนได้ไหมอ่ะ
ค่อยใส่ก็ได้ทางนั้นน่ะ พรุ่งนี้ค่อยใส่
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
โอ้ ให้หอมแก้มหน่อยมา มันหอมไหมแก้มอ่ะ
อียอ
มาดมสิ
วันเทหมด
หอมหรือเปล่าลองหอมสิ หันหน้ามาสิ หันหน้ามา อืม มันหอมชื่นใจนะเนี่ย หืมมันหอมจังเลยนะเนี่ย ไปขึ้นไปนอนไป อ้าวทำอะไร ส่องกระจกทำไม
ดูที่มันติดไหม
ไม่ติด
โอเค
มีขนมด้วยนะ เอาเปล่า
เอาเอาครับให้เยอะมาเลยขอสีขอสีอะไรให้เยอะนะคะขอบคุณค่ะ
มันคืออะไรเนี่ย
ตะกอดขนมตะกอดเทศ
ไปเลย โอเค บ๊ายบาย ฝันดีนะ
เอาให้ดื่มน้ำหวานเยอะๆอ่ะ
ไปเลย
บ๊ายบาย